เอกอัครราชทูตประจำกระทรวงและเจ้าหน้าที่อาวุโสกรอบความร่วมมือลุ่มน้ำโขงกระทรวงการต่างประเทศครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีค่ะ
ครับอยากจะให้ท่านได้เล่าถึงยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงหรือว่า ACMECS ครับว่าคืออะไรครับท่านฮะ
ค่ะ ยินดีค่ะ คือยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงนะคะ หรือ ACMECS เนี่ยจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2546 ตามข้อเสนอของไทยนะคะ
ครับ
ปัจจุบันก็ประกอบด้วยสมาชิก 5 ประเทศ ได้แก่กัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา ไทย และเวียดนาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถและส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจตามแนวชายแดน สร้างโอกาสการจ้างงาน และลดช่องว่างทางเศรษฐกิจและการพัฒนาระหว่างประเทศสมาชิก ACMECS ทั้ง 5 ประเทศค่ะ อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงเนี่ยถือเป็นหัวใจของการต่างประเทศไทย ทั้งในบริบทความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน และความร่วมมือระหว่างสมาชิกทั้ง 5 ประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง
ครับ
ในช่วง 10 ปีกว่าปีที่ผ่านมานะคะ สังเกตว่าการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศมหาอำนาจเนี่ยได้ขยายมายังอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ทำให้อนุภูมิภาคแห่งนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ของการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ดังกล่าว และได้รับความสนใจจากประเทศนอกอนุภูมิภาคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สะท้อนได้จากการจัดตั้งกรอบความร่วมมืออนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงหลายกรอบด้วยกัน อาทิความร่วมมือลุ่มน้ำโขงคงคาหรือแม่โขงกังกา Cooperation ระหว่างแม่โขงกับอินเดียนะคะ ความร่วมมือลุ่มน้ำโขงกับญี่ปุ่น
ครับ
หรือแม่โขง Japan Cooperation ความร่วมมือลุ่มน้ำโขงสหรัฐเกาหลี แม่โขง ROK Cooperation ความร่วมมือแม่โขงล้านช้าง แม่โขงล้านช้าง Cooperation ระหว่างประเทศอนุลุ่มน้ำโขงกับจีน หรือ MLC นะคะ และหุ้นส่วนลุ่มน้ำโขงสหรัฐและแม่โขง US Partnership ทั้งนี้ในกรอบความร่วมมืออนุภูมิภาคที่มีอยู่จำนวนมากเหล่านี้ ACMECS ถือเป็นกรอบความร่วมมือลุ่มน้ำโขงเดียวที่เป็นเวทีหารือเฉพาะระหว่างประเทศลุ่มน้ำโขงทั้ง 5 ประเทศ
ครับ
ในประเด็นที่เกี่ยวกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจและลดการช่องว่างทางการพัฒนาระหว่างประเทศสมาชิกด้วยกันเอง เพื่อให้ประเทศลุ่มน้ำโขงทั้ง 5 ประเทศเนี่ยเจริญเติบโตไปด้วยกันและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ครับแล้วประเด็นที่ไทยต้องการที่จะผลักดันในกรอบความร่วมมือนี้มีประเด็นไหนบ้างครับท่านฮะ
ค่ะ คือไทยเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มและขับเคลื่อนกรอบ ACMECS เนี่ยอย่างแข็งขันมาโดยตลอดนะคะตั้งแต่
ครับ
20 ปีที่ผ่านมาของการจัดตั้ง และเมื่อปี 2561 เนี่ย ไทยก็เป็นเจ้าภาพการประชุมผู้นำ ACMECS ครั้งที่ 8 และเสนอการจัดทำแผนแม่บท ACMECS ปีคศ 2019 ถึง 2023 ซึ่งเป็นแผนแม่บทฉบับแรกของอนุภูมิภาค
ครับ
เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาของอนุภูมิภาคใน3เสาหลักได้แก่การเชื่อมโยงแบบไร้รอยต่อในอนุภูมิภาค การสอดประสานด้านเศรษฐกิจ และการพัฒนาอนุภูมิภาคอย่างยั่งยืนและมีนวัตกรรม นอกจากนี้เนี่ยไทยก็ได้เสนอการจัดตั้งกลไกทางการเงินของ ACMECS เพื่อให้ ACMECS มีกองทุนเพื่อการพัฒนาของตนเองหรือที่เรียกว่า ACMECS Development Fund สำหรับการดำเนินโครงการพัฒนาต่างๆ ขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจารูปแบบที่เหมาะสมของกองทุน โดยให้มีการสมทบทั้งจากประเทศสมาชิก ACMECS 5 ประเทศ และหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนา
ครับ
ACMECS นอกจากนี้เนี่ยไทยก็ร่วมกับประเทศสมาชิก ACMECS ส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์กับประเทศหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาหรือว่าเรียกว่า Development Partners นะคะโดยปัจจุบันนี้ ACMECS มีหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนากลุ่มที่ 1 รวม 6 ประเทศนะคะได้แก่ออสเตรเลีย
ครับ
จีน อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และสหรัฐ และในอนาคตเนี่ย ACMECS ก็หวังที่จะให้การต้อนรับหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนากลุ่มที่ 2 เพิ่มขึ้นอีก 2 ประเทศได้แก่อิสราเอลและนิวซีแลนด์
ครับ
ประเทศสมาชิก ACMECS เนี่ยเห็นชอบกับข้อเสนอของไทยในการจัดตั้งสำนักเลขาธิการชั่วคราว ACMECS เพื่อสนับสนุนภารกิจด้านการบริหารจัดการ ACMECS นะคะที่กลุ่มงานความร่วมมือลุ่มน้ำโขงกระทรวงการต่างประเทศเป็นระยะเวลา 3 ปีนะคะประเทศสมาชิก
ครับ
ACMECS เนี่ยมีแผนที่จะยกระดับนะคะสำนักเลขาธิการชั่วคราวดังกล่าวเนี่ยเป็นสำนักเลขาธิการถาวรต่อไป โดยสำนักเลขาธิการชั่วคราวจะมีการเปิดตัวอย่างไม่เป็นทางการนะคะภายในปลายปีนี้และในการประชุมผู้นำ ACMECS ครั้งที่ 10 ในปี 2567 ที่สปป.ลาวจะเป็นประธานเนี่ยก็จะให้การรับรองการจัดตั้งสำนักเลขาธิการชั่วคราวด้วยนะคะทั้งนี้เนี่ยเป็นที่สังเกตนะคะว่าแม้ไทยเนี่ยได้เริ่มจัดตั้ง ACMECS แต่ไทยก็ให้ความสำคัญกับการที่ประเทศสมาชิกทั้ง 5 ประเทศเนี่ยมีความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกันหรือว่า collective ownership นะคะ
ครับ
และร่วมกันขับเคลื่อน ACMECS หรือ collective leadership โดยการตัดสินใจของ ACMECS เนี่ยจะต้องได้รับฉันทามตินะคะจากทุกประเทศค่ะ
ครับ5ประเทศก็มีกัมพูชาสปปลาวเมียนมาไทยแล้วก็เวียดนามนะครับที่เราได้มีกรอบความร่วมมือร่วมกันแล้วก็นี่คือบทบาทของไทยนะครับในการที่จะผลักดันกรอบความร่วมมือนี้พูดถึงผลประโยชน์บ้างครับผลประโยชน์ของไทยและอนุภูมิภาคที่จะได้จากการผลักดันกรอบความร่วมมือนี้มีอะไรบ้างครับท่านครับ
ใช่ค่ะ ผลประโยชน์ของไทยและอนุภูมิภาคเนี่ยก็คือการพัฒนาให้อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงมีความเจริญรุ่งเรืองและมีเสถียรภาพซึ่งจะเอื้อต่อการพัฒนาประเทศนะคะและขับเคลื่อนความร่วมมือในกรอบ ACMECS และกรอบความร่วมมืออนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงอื่นๆเนี่ยที่ประเทศอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงทั้ง5ประเทศเนี่ยดำเนินกับประเทศภายนอกและหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาเนี่ยให้มีความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรมนะคะปัจจุบันนี้ ACMECS ก็ให้ความสำคัญกับการดำเนินการภายใต้แผนบทระยะ 5 ปีนะคะก็คือคศ 2019 ถึง 2023ตาม 3เสาหลักที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็การดำเนินโครงการ ACMECS Branding Project นะคะในเสาที่ 2 ของแผนแม่บท ACMECS ได้แก่การเชื่อมโยงแบบไร้รอยต่อในอนุภูมิภาคเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของภาคธุรกิจนะคะหลังสถานการณ์โควิดและการอำนวยความสะดวกด้านการค้าข้ามแดนและขับเคลื่อนเสาที่ 3 ของแผนแม่บท ACMECS ก็คือการพัฒนาอนุภูมิภาคอย่างยั่งยืนและมีนวัตกรรมโดยมีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักนะคะในการ ขับเคลื่อนนะคะนอกจากนี้เนี่ยกรมความร่วมมือเนี่ยก็ได้ดำเนินโครงการฝึกอบรมทักษะแรงงานนะคะการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้บุคลากรทางการแพทย์ในการตอบสนองต่อภาวะฉุกเฉินและมอบทุนการศึกษาแก่ประเทศสมาชิก ACMECS ด้วยนะคะทิศทางในอนาคตของ ACMECS นะคะปัจจุบันก็ประเทศสมาชิกเนี่ยอยู่ระหว่างการทบทวนการดำเนินการตามแผนแม่บทฉบับปัจจุบันนะคะแล้วก็เตรียมการทำร่างแผนแม่บทฉบับใหม่คือคศ
ครับ
2024 ถึง 2028 ซึ่งแผนแม่บทฉบับใหม่เนี่ยก็ยังคงยึดโยงความร่วมมือใน3เสาหลักนะคะตามแผนแม่บทฉบับ ปัจจุบันแต่เราจะเน้นในมิติด้านสังคมและวัฒนธรรมความมั่นคงในรูปแบบใหม่และเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยมากยิ่งขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปของอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะคะนอกจากนี้เนี่ยประเทศสมาชิก
ครับ
ACMECS ก็จะร่วมกันผลักดันการจัดตั้งกองทุน ACMECS เนี่ยให้มีความคืบหน้าโดยเร็ว ในปีนี้เนี่ยคือ 2566 นะคะมีความสำคัญสำหรับ ACMECS เนื่องจากเป็นการครบรอบ 20 ปีค่ะของการก่อตั้ง ACMECS ซึ่งประเทศสมาชิก ACMECS เนี่ยมีแผนการจะจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองโอกาสดังกล่าวในช่วงปลายปีนี้
ครับ
เพื่อเป็นหมุดหมายนะคะของความพยายามของ ACMECS ในการส่งเสริมการพัฒนาของอนุภูมิภาคอย่างยั่งยืนและให้ ACMECS เนี่ยทำหน้าที่เป็นแกนกลางเชื่อมต่อกรอบความร่วมมือลุ่มน้ำโขงอื่นๆอย่างสอดประสานมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่ออนุภูมิภาคต่อไปนะคะในโอกาสนี้เนี่ยก็จะขอฝากว่าทางกรม กลุ่มงานความร่วมมือลุ่มน้ำโขงกระทรวงต่างประเทศนะคะก็ได้เปิดFacebook นะคะชื่อว่าแม่โขง
ครับ
Cooperation Unit นะคะเพื่อเผยแพร่นะคะกิจกรรมและข้อมูลเกี่ยวกับ ACMECS และกรอบความร่วมมือลุ่มน้ำโขงต่างๆนะคะก็สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะติดตามเราได้ทาง Facebook นะคะ
ครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านพินสุดาชัยนามเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงและเจ้าหน้าที่อาวุโสกรอบความร่วมมือลุ่มน้ำโขงกระทรวงการต่างประเทศที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ